ถ้าเกิดแผ่นดินไหวแล้วคุณติดอยู่ในซากตึก คุณจะทำอะไรเพื่อทำให้รอดชีวิตครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็น EP ที่ 69 แล้วนะครับ ที่เรามาพูดคุยกันครับ ยังคงเป็นเรื่องของบริษัท Twitter นะครับ จากหนังสือ Things a Little Bird Told Me ของ Biz Stone นะฮะซึ่งเป็น co-founder ของบริษัท Twitter นะครับ แล้วก็ขอแจ้งนะครับว่าปัจจุบันเรามี Twitter 8บรรทัดครึ่งแล้วนะครับ จะนำเรื่องราวรอบตัวที่เกี่ยวกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมธุรกิจที่ผมได้ไปเจอมา เอามาแปะแล้วก็เล่าให้ฟังแบบสั้นๆนะฮะ ลองไปดูกันได้นะครับที่ Twitter Search 8บรรทัดครึ่งนะครับ เอาเรื่องราวของ Twitter เนี่ยน่าสนใจ เพราะว่าบริษัท Twitter เนี่ยถ้าให้นึกจริงๆ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อครั้งสองครั้งที่แล้วนะฮะ ตอนเริ่มต้นเนี่ยไอเดียของ Twitter เนี่ยมาจาก Hackathon นะฮะซึ่งเกิดจาก อยากจะเอาไอ้ status ของ MSN Messenger นะฮะที่เขียนว่า I'm busy นะฮะ status ที่ปกติเราจะมีเวลาเรามีแชทมีรายชื่อเพื่อนๆใช่ไหมฮะในแล็ปท็อปก็จะมีพวกstatus I'm busy online offline away อะไรพวกนั้นนะ อยากให้คนเนี่ยแจ้ง status ของตัวเอง แค่นี้เองครับ นี่คือไอเดียครับ ถ้าคนสามารถมาโพสต์แจ้ง status ของตัวเองได้ว่ารู้สึกยังไงบ้าง เริ่มต้นจุดเริ่มต้นมีแค่นี้นะครับ Twitter เนี่ยเป็นบริษัทที่น่าสนใจ เพราะว่าเป็นบริษัทที่ ถ้าในเชิงเทคโนโลยีแล้วถือว่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะฮะ แต่บริษัทที่เน้นถึง people มาก ๆ อยากจะให้ tool ซึ่งมีคนเนี่ยเอาไปใช้ได้นะครับ แต่ที่น่าสนใจคือ co-founder ทั้งสองคนเนี่ยตอนเริ่มนะฮะแจ็คดอร์ซี่กับ Biz Stone เนี่ยตอนเขาเริ่มทำเขาก็ปล่อยของออกไปฮะตามสไตล์สตาร์ทอัพแล้วดูซิว่าคนจะใช้ยังไง เขาอยากทำเขารู้สึกมันมีคุณค่าครับแต่เขาไม่รู้ว่ามันคนจะเอาไปใช้ยังไง อันนี้คือ key เลยนะฮะ เขาไม่รู้ว่าของเขาเนี่ยคนจะเอาไปใช้ยังไง เขาลองปล่อยออกไปสู่ตลาด แล้วดูซิว่าเป็นยังไง ตอนแรกเนี่ยก็แค่โพสต์บอกเพื่อนว่าฉันรู้สึกอย่างนั้นรู้สึกอย่างนี้ แต่ตอนหลังเนี่ยมันมี use case มากมายที่เกิดจาก Twitter นะครับปัจจุบันเนี่ยหลายท่านจะพอทราบนะครับว่าอะไรที่ เป็นข่าวเนี่ยข่าวสารเนี่ยไปเร็วที่สุดใน Twitter นะครับ มีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อปี 2008 มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับ ชื่อว่าเจมส์บัคนะฮะเจมส์บัคเป็น เด็กนักเรียนปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์นะครับเบิร์กลีย์เนี่ยอยู่ใกล้ๆซานฟรานซิสโกนะฮะเด็กนักเรียนคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นชาวอียิปต์นะฮะที่ได้มาเรียนในประเทศอเมริกา เป็นคนที่เป็นชาวอียิปต์ มันเรียนในประเทศอเมริกา แต่ว่ามีช่วงหนึ่งในปี 2008 เนี่ย เขากลับไปในประเทศอียิปต์ครับเพื่อไปร่วมต่อต้านเกี่ยวกับเรื่อง protest ต่างๆ เรื่องสิทธิเสรีภาพอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วเขาโดนจับฮะ เด็กคนนี้ได้โดนจับ แล้วก็ต้องมานั่งอยู่หลังรถของ ตำรวจของอียิปต์นะฮะ แต่ไม่รู้โชคดีหรืออย่างไรนะครับตำรวจไม่ได้ยึดโทรศัพท์เขาไปนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือเขาหยิบโทรศัพท์ออกมาครับ แต่ให้เขาหยิบโทรศัพท์ออกมามันโทรศัพท์ไม่ได้ถูกไหมฮะ แต่เขามีแอป Twitter ครับ ในปี 2008 นะฮะเขาโพสต์ลงไปใน Twitter ครับว่า arrested ฮะ arrested แปลว่าถูกจับโพสต์ไปคำคำเดียวครับเมื่อโพสต์คำคำนี้ลงไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเพื่อนๆเขา ในเครือข่ายของเขาที่เบิร์กลีย์เนี่ยและอาจารย์เนี่ย เห็นปุ๊บก็เลยช่วยกันครับหาทางทุกวิถีทางนะครับที่จะบอกวิธีการนะครับแล้วก็ เรียกก็ได้ว่าติดต่อคนนั้นกงสุลคนนี้คนโน้นครับให้ช่วยแล้วก็บอกว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เชื่อไหมครับว่าอีกประมาณไม่กี่ชั่วโมงครับ เขาโพสต์ครับโพสต์ลง Twitter อีกรอบหนึ่งครับเจมส์ปักว่า freed นะฮะ freed ก็คือปล่อยตัวละเรียบร้อยเพื่อนๆก็รู้ครับโอเคได้รับการปล่อยตัวละ เนี่ยฮะอันนี้คือ use case ที่น่าสนใจนะของ Twitter คือ Twitter เนี่ยทำให้คนเนี่ยสามารถแจ้งข่าว บริเวณนั้นๆเหตุการณ์นั้นๆเนี่ยแล้วมัน retweet ต่อไปได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ เขาถามนี้ฮะว่า use case จริงๆที่น่าสนใจคือว่า Twitter เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยอยู่ใน คุณเนี่ยอยู่ในที่ที่เขาเรียกว่าไงดี โดนแผ่นดินไหวบ่อยๆนะฮะแล้วบังเอิญว่าคุณอยู่ในตึกที่แผ่นดินไหวแล้วมันถล่มลงมาจริงๆคุณอยู่ติดในซากตึกนะครับ คุณมี โทรศัพท์มือถืออยู่กับคุณนะฮะแต่ว่าแบตเตอรี่ต่ำมากต่ำมากถึงขนาดที่ว่าคุณส่ง message ได้อีกครั้งหนึ่ง คุณจะเลือก โทรศัพท์หาคนที่คุณรัก หรือคุณจะเลือกทวีตสถานการณ์ของคุณลงไปใน Twitter นี่คือ key นะฮะเพราะถ้าคุณเลือกโทรศัพท์หาคนที่คุณรักคือคุณโทรหาได้คนเดียวแต่ถ้าคุณโพสต์ Twitter ลงไปเนี่ยทวีตลงไปเนี่ย เพื่อนๆอีกเป็นร้อยนะครับจะช่วยส่งข่าวสารเนี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นการบอกว่าเฮ้ยเพื่อนฉันอยู่ตรงนี้นะติดอยู่ตรงนั้นติดอยู่ตรงนี้แล้วก็หาคนมาช่วยนะนี่คือ power of social network แล้วก็เป็นสิ่งที่จริงๆแล้ว Twitter เนี่ยไม่ได้คาดคิดนะฮะอันนี้คือ key เลยนะฮะคือเจ้าของ Twitter ทั้ง Biz Stone แล้วก็ Jack Dorsey เนี่ยไม่ได้คาดคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะกลายเป็น use case นะครับ แล้วก็เจ้า Twitter เนี่ยนะฮะที่หลังๆเนี่ย บริษัทมีเดียนะครับมากมายก็อยากจะมาขอใช้นะฮะเป็นใช้ในการสื่อสารแพร่ เผยแพร่ข่าวสารต่างๆอย่างรวดเร็วนะฮะแม้แต่สภาคองเกรส ของประเทศอเมริกาเนี่ยก็มาขอใช้ Twitter แบบจริงจังนะฮะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยอย่างที่บอกครับ ไม่ได้คาดคิดนะฮะ แล้วก็เราก็จะพอทราบนะฮะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจริงๆแล้ว โดนัลด์ทรัมป์ถ้าใครไปอ่านนะฮะโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีที่ สุดแปลกประหลาดปัจจุบันเนี่ยของประเทศอเมริกาเนี่ย เขาตัดสินใจจะลงเลือกตั้งเนี่ยหรือตัดสินใจที่จะลงเลือกตั้งแบบจริงจังเนี่ยเพราะว่าเขาได้ไปเจอกับ tool ที่เรียกว่า Twitter นะพอเขาเริ่มโพสต์ Twitter เนี่ยเขาพบว่าเขามี follower เยอะมากนะครับยิ่งโพสต์อะไรที่มันดูประหลาดๆนะครับอย่างเช่นกำแพงจะสร้างกำแพงอะไรเงี้ย เอ้ยมีผู้สนับสนุนมาชอบมากมายนะครับเหมือนก็เป็นทางสื่อสารที่เขาพบว่าเฮ้ยมันมีวิธีสื่อสารแบบนี้ด้วยเหรอที่ทำให้คนเนี่ยติดตามแล้วก็ ชอบใจกันนะครับแล้วก็ส่งออกไปในเป็นเหมือนแรงกระเพื่อมนะฮะเหมือนกับโยนหินลงไปในน้ำแล้วก็แรงกระเพื่อมมันจะรุนแรงมาก เนี่ยฮะ Twitter เนี่ยเป็นเครื่องมือเป็นสื่อนะครับในมือของคนที่มี ทรงพลังมาก และเมื่อมีเครื่องมือที่ทรงพลังขนาดนี้สิ่งที่ตามมาก็คือว่า มีคนกลัวฮะเวลา Twitter โตแบบนี้ครับคนคนนั้นคือใครครับ แน่นอนครับวันหนึ่ง ในปีแถวๆนั้นแหละฮะปีรู้สึกจะเป็นปี2008เนี่ยแหละฮะในปี 2008 นะฮะ Mark ซักเคอร์เบิร์กครับเจ้าของ Facebook ครับ โทรศัพท์ไปหา Biz Stone ครับว่า อยากจะคุยด้วยครับ คุยไปคุยมานะฮะชวนไปกินข้าวสุดท้ายเขาก็บอกครับว่าเนี่ยอยากจะคุย business หน่อยว่า อยากให้ คือพูดไปพูดมาก็คือว่าอยากจะซื้อบริษัท Twitter นั่นแหละ Twitter บอกว่าตอนนั้นเนี่ย Biz Stone กับ แจ็คดอร์ซี่นะฮะ ไม่ได้คิดจะขายนะครับก็ไม่ได้คิดจะขาย แต่ว่าก็เลยพูดไปเล่นๆว่าขอ500ล้านเหรียญแล้วกัน ฮะแต่บริษัทนี้ตั้งมาไม่กี่ปีนะครับบอกว่าขอ500ล้านเหรียญ นะ มาร์คซักเคอร์เบิร์กก็อึ้งๆไปครับแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ อีกไม่กี่วันต่อมาครับมาร์คซักเคอร์เบิร์ก โทรศัพท์กลับมาครับแล้วก็ขอนัดเจออีกรอบหนึ่งแล้วบอกว่า อ่ะ500ล้านเหรียญได้ครับ ใช้เวลาไม่กี่ปีครับ Twitter บริษัทที่ไม่มีเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าคนอื่นนะครับแต่เป็นบริษัทที่มี use case จากเทคโนโลยีเนี่ยให้คนใช้เนี่ย มี value ขึ้นมาถึง500ล้านเหรียญครับ Facebook ขอซื้อ Twitter ฮะ Mark Zuckerberg นี่แหละฮะแต่ key ก็คือ Twitter ไม่ขายครับนี่คือแสบมากครับ ไม่ขายเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเขาก็เลย raise fund จาก venture capital ได้มากมายครับ ปัจจุบัน Twitter นะครับอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วมี value มากกว่า15 billion นะฮะหรือ 15,000 ล้านเหรียญนะครับ บริษัทที่เทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้ล้ำกว่าคนอื่นไม่ได้ล้ำกว่า Google นะฮะไม่ได้ล้ำกว่า Facebook แต่เป็นบริษัทที่ use case ของการที่ใช้ตัวแอปตัวนี้เนี่ย unique มากๆแล้วก็ผู้คนเนี่ยเป็นคนเลือกที่จะใช้เองนะไม่ได้เป็นแอปแชทนะฮะเป็นแอป post status สุดท้ายเนี่ยเครื่องมือนี้แหละครับที่มัน powerful มากที่ทำให้คนเนี่ยยิ่งความใช้ง่ายของมันเนี่ยทำให้คุณค่าของมันเนี่ยมีมากต่อผู้ใช้งานแล้วก็ทำให้ valuation มีถึง15 billion US นะครับ เรื่องราวของ Twitter นี่น่าสนใจมีอีกมากมายนะฮะ วันนี้เวลาหมดแล้วฝากติดตามแปดบรรทัดครึ่ง Podcast แล้วก็แปดบรรทัดครึ่ง Twitter ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับแปดบรรทัดครึ่ง สวัสดีครับ